Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับมิวโจรสลัดนะฮะกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขาเป็น S แรกนะครับเปิดวันที่ 23 เดือนพฤศจิกายนนี้ช่วงเวลา 4 โมงเย็นพร้อมด้วยกิจกรรมไลฟ์แชร์แจกเพชร 1,000 ล้านนะครับผมมาแล้วครับผมเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่รีวิวประจำสัปดาห์นะฮะไหนดูซิว่าเซิร์ฟนี้มีรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราเข้ามาลุยพร้อมๆกันเลยนะครับเซิร์ฟนี้เพชรเด้นยินออนไลน์ครับทุกคนฮะ1นาทีได้รับเท่าไหร่เนี่ยหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนโอ้โหเปิดมา 200,000 อีกแล้วนะครับ 200,000 อีกแล้วแสดงว่าเป็นเซิร์ฟแนวแจกหนักแน่ๆเลยนะครับของจะแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวเหรียญข้าม quest จะแจกมาฟรีด้วยนะครับรอไลน์ครับกดใช้งานเหรียญข้าม quest ไปเลยเราจะแต่งตัวเริ่มต้นดูว่าเซิร์ฟนี้พลังลบเท่าไหร่กันแน่นะครับผมมีปีกระดับ12จะแจกมาฟรีครับมีมูค่าประสบการณ์แจกมาด้วย80ชิ้นนะฮะแล้วก็อันนี้อะไรอะกล่องเหรอเฮ้ย อันนี้กล่องเริ่มต้นนะทุกคนครับกล่องเริ่มต้นแจกมาฟรีด้วยนะเอ๊ะเดี๋ยวเป็นรูปโบ <laughs> กล่องเริ่มต้นแจกมาขั้น13นะทุกคนมีรอยเท้าแจกมาด้วยนะครับ31ชิ้นนะเซิร์ฟนี้แสดงว่าบวก10นะครับผมน่าจะบวก10เลยนะฮะมีชุดแฟชั่นแจกมาฟรีเช่นกันด้วยนะครับบวก10เช่นกันนะครับตัวนี้โอ้โหจัดเต็มคาราเบลเลยทีเดียวนะครับมีอะไรอีกเพิ่มเติมมีผู้จะแจกมาฟรีนะครับพลัง 150,000เล่นแร่แปรธาตุออฟ2ครับลัคกี้โชคครบเซตเลยนะครับมีสัตว์ขี่แจกมาด้วยพลัง 42,000นะครับออฟแม็กนะฮะเล่นแร่แปรธาตุลัคกี้โชคถือว่าแจกผู้สัตว์ขี่มาในตัวแบบเต็มคาราเบลเลยนะครับมีอุปกรณ์สัตว์ขี่ขั้น20แจกฟรีด้วยนะครับตัวนี้ออฟ2นะฮะโอ้แจกมาไม่ได้ตีบวกให้นะครับ แหมแสดงว่าครบจริงๆนะครับมีพวกปีกแฟชั่นแจกมาด้วยเช่นกันนะทุกคนปีกแฟชั่นบวก10นะฮะบวก10เลยนะครับ ทั้งปีกชุดรอยเท้าบวก10มุกคาบศพการต่างๆเกิดใหม่ได้ด้วยอุปกรณ์เริ่มต้น magic crystal ผลไม้นะครับตัวนี้ผลไม้แจกมา50ลูก1ลูก500แต้ม status นะครับน่าจะหมดแล้วของแจก basic เริ่มต้นในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะอันนี้มีความสำเร็จชื่อเสียงแจกมาฟรีด้วยนะครับอันนี้กล่องอะไรอ่ะเฮ้ยเป็นรูปเอ้ยคล้ายๆแบบผลไม้วันพีซเลยนะครับเอ้ย ผลไม้วันพีซนะฮะ โอ้โหเอาเรื่องผลไม้ปีศาจนะครับได้เป็นไอเทมของแรกแล้วก็เลื่อนขั้นอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะครับน่าจะประมาณนี้ของแจกแรกเริ่มต้นในมิวโจรสลัดนะถือว่า จัดเต็มจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ปีก ของแฟชั่นเริ่มต้นอุปกรณ์ต่างๆดูซิว่า เราจะได้พลังลบสักเท่าไหร่กันแน่สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ พลังลบตอนนี้ผมเด้งขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนอ๋อยังไม่ได้ใส่พูดครับเดี๋ยวลองใส่พูดสัตว์ขี่ดูว่าพลังลบเราจะเท่าไหร่คร่าวๆนะผมประเมินเลยนะถ้าเซิร์ฟแนวเนี่ยพลังลบต้องเยอะแน่ๆเลยแล้วก็น่าจะซัดกับบอส monster ได้แน่ๆเลยในระดับต้นๆนะในระดับต้นๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองใส่ดูคร่าวๆดูทุกคนฮะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันต่อในกิจกรรมในคานะครับใส่สัตว์ขี่พูดเข้าไปนะครับพลังเด้งขึ้นมา1,200,000นะครับ แสดงว่าพลังเยอะแน่ๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเกิดใหม่ดูนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เกิดใหม่ได้ถึงคลาสอะไรกันแน่นะฮะเกิดใหม่ได้ถึงคลาส8นะทุกคนนะโอ้โหเอาเรื่องเกิดมาไม่ต้องทำอะไรเลยนะเนี่ยกิจกรรมในคานะครับรับของเพิ่มเติมได้อีกนะทุกคนนะมีพวกผลไม้ต่างๆพวกนี้นะครับเฮ้ยผลไม้ลูกนี้สวยจังเลยอะ ผลไม้ปีศาจนะครับทุกคน <laughs> เอาเรื่องนะฮะเนี่ย <laughs> ผลไม้ปีศาจนะแต่ละอย่างสวยมากเลยนะครับมี login รายวันนะครับได้รับเป็นกล่องต่างๆนะเขาเขียนว่าหีบสุ่มแฟชั่นน่าจะเป็นของสุ่มแฟชั่นนะครับ นี่อะไรเนี่ยหีบบรรจุต่างๆนะครับก็ใน login มีนั่นเองนะครับเทศกาลราชานะครับน่าจะเป็นกิจกรรมเติมเงิน top up หรือเปล่านะได้รับสัตว์ขี่โหดที่สุดนะครับได้รับเป็นพูดโหดที่สุดนะครับปีกนะฮะ2ปีกเลยนะครับกับอาวุธแฟชั่นแล้วก็หีบประจุ100กล่องนั่นเองนะครับราชาสายฟรีนะครับผมได้รับเป็น diamond นะฮะแล้วก็เป็นพวกฉายานะครับมีพูดด้วยอันนี้เป็นผู้พิเศษออฟ5เฮ้ยมันเหมือนราชาเติมเงินเลยนะเนี่ย เอาจริง <laughs> ราชาสายฟรีมันคล้ายๆราชาเติมเงินมากเลยนะครับ แล้วก็แจกปีกกับอาวุธแฟชั่นมานั่นเองนะครับเติมเงินรายวันนะฮะได้รับเป็น diamond นะครับเป็นกล่องของแรกอันนี้น่าจะเป็นของแรกหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่หีบสุ่มสมบัติโอ้โหกล่องสมบัติเต็มเลยทุกคนดูรอยเท้า diamond นะครับเติมเงินสะสมปีกนะครับกล่องต่างๆผลไม้บัตรรายเดือนอันนี้กล่องอะไรอะ กล่องอ๋อกล่องเซตเติมขั้น50ไม่ใช่ดิอะไรเนี่ยเขาเขียนว่าขั้น30 off 5นะครับมี diamond มีของเกิดใหม่ต่างๆนะครับโอ้จัดเต็มมากเติมเงินสะสมบันนะครับได้รับเป็นกล่องต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็เครื่องประดับนะครับอันนี้อะไรอะ ย่อยอุปกรณ์อ๋อที่ไม่ได้ใช้รีออฟสัตว์ขี่ต่างๆนะครับแลกของต่างๆนะทุกคนของที่ไม่ได้ใช้จิปาถะแลกสัตว์ขี่สายฟรีแลกสัตว์ขี่สายเติมเงินนะครับแลกพูดสายฟรีนะครับแล้วก็เป็นพูดสายเติมเงินนะครับมีให้เลือกแลกทั้งฟาร์มและเติมนั่นแหละสรุปนะครับแล้วก็ยันป้องกันตัวนะครับเซิร์ฟนี้ก็มีให้แลกน่าจะฟาร์มกับเติมเงินเหมือนกันนะครับสูงสุดน่าจะ150 choice ต่อมาก็เป็นแลกชุดต่างๆนะครับชุดมีให้เลือกแลกเยอะแยะมากมายนะครับรวบรวมอยู่ในนี้เลยอัปเกรดใหม่ล่าสุด อยู่ในนี้นะครับเราแลกได้ไหมนะ ทำไมเราไม่มีของแลกอะอยู่ในกระเป๋าอะไรหรือเปล่าเนี่ยชุดเราไม่มีนะฮะเดี๋ยวต้องไปหาดูเผื่อจะมีในกล่องต่างๆนะครับ อันนี้เป็นของแลกส่วนใหญ่เลยนะครับแลกทั้งหมดนะฮะรวบรวมอยู่ในนี้ปีกนะครับอาวุธชุดแฟร์นะครับอันนี้อะไรอะ A อ๋อเป็นแลกพวกปีกนะครับ A B C นะครับโอ้โหเขาเขียนเป็น A B C D E นะมีฉายาเหมือนกันนะครับนี่ฮะ แลก A B C D E F G S นะครับผมนี่ฮะ เฮ้ย แลกฉายาเยอะจังเลย ประดับก็แลกเยอะเหมือนกันนะฮะรอยเท้าเป็นรอลิงซะด้วยนะครับมีให้แลก เยอะเหมือนกันนะครับผมน่าจะมีประมาณนี้สำหรับรายละเอียดทั้งหมดนะครับสรุปนะของแจกเนี่ยเซิร์ฟเนี้ยเป็นแนวแจกหนักนะครับเพชรเด้ง 200,000 แนวเวอร์วังด้วยนั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมในคาครอบคลุมนะราชาสายฟรีราชาสายเติมของแลกรอยเท้าของแฟชั่นทุกอย่างครบเลยนะครับเกิดมาครั้งแรกพลังเนี่ยหลักล้าน2ล้านนะครับก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แจกหนักพลังเวอร์วัง แน่ๆเลยนะครับเปิดใหม่นะเปิดใหม่ใครที่ชื่นชอบในเซิร์ฟเวอร์สไตล์นี้ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอจัดได้เลยนั่นเองนะครับของ drop monster คงไม่ต้องเดาว่าแนวนี้เป็นเซิร์ฟ น่าจะของ drop เยอะนะครับเห็นไหม1ชิ้น drop เท่าไหร่เนี่ย 3,000 ใช่ไหมผมโอ้โห 3,000 จริงๆด้วยผลไม้ปีศาจ drop 3,000 นะทุกคน โอ้โหมอนน้ำเงินเราตีแค่2หมัดอะโหดเกินแต่ สิ่งที่สังเกตอีกอย่างนึงก็คือไม่มียัน ผมไม่เห็นยันนะฮะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับน่าจะประมาณนี้รายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์มิวโจรสลัดนะฮะท้ายคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวใน channel ผมด้วยนะครับ